เราซื่อสัตย์กับลูกค้า การดูแลลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ เจอปัญหาอะไรทุกวันนี้ก็พร้อมจะรับปัญหาแหละ ได้ในทุกๆเรื่อง ย้อนไปนี่นานมากเลยนะ ถ้าพอย้อนไปสมัยแบบประถมอะค่ะ ก็คือหลังจากเลิกเรียนเนี่ยก็คือจะมาอยู่ในเนี่ยออฟฟิศของพ่อเนี่ย เราต้องมาวิ่งเล่นตอนเย็นรอพ่อกลับบ้านทุกวัน เหตุการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องเอารถไปให้ผู้นำของประเทศต่างๆ ใช้ในเรื่องของการประชุมอังถัดหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆแกก็มีไอเดียขึ้นมาว่าเนี่ยจะมีแบบผู้นำของประเทศต่างๆ เข้ามาประชุมที่บ้านเราแกก็ไปคุยกับทางเบนซ์ว่าแบบโอเคเอารถไปให้ผู้นำประเทศนู้นประเทศนี้ใช้จบประชุม ผู้นำบินกลับไปรถเหล่านี้ก็กลายเป็นว่าเป็นรถที่เหมือนกับผู้นำประเทศนี้เคยใช้ เป็นรถที่ผู้นำประเทศนั้นเคยใช้ มันก็เหมือนกับว่าทำให้มันดูมีมูลค่าขึ้นมา คุณพ่อแกสนใจเรื่องรถยนต์ พอมีอะไรที่เกี่ยวกับรถยนต์เข้ามาแกก็จะวิ่งไปดูงานต่างประเทศอะไรเงี้ยไปบ่อยมาก ซึ่งเรื่องของรถยืดเนี่ยพอแกสนใจมากๆเข้าก็คือเป็นเทคโนโลยีของการยืดรถอะค่ะสมมติรถเรา4ประตูปกติเนาะก็โรงงานเนี้ยก็คือสามารถที่จะแบบตัดรถแล้วก็ยืดออกมาให้ตรงกลางมีความยาวเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเห็นคล้ายๆรถ 6 ประตู ซึ่งพอแกแบบเหมือนหลงไหลในเทคโนโลยีอันนี้ก็ไปซื้อโรงงานเขามาซะ แล้วก็เอาเข้ามาทำในประเทศ ก็ทำเรื่องรถยืดเนี่ยแหละ ในหลวงร.9เนี่ยก็ได้รู้ได้ความได้ทราบมา แล้วก็เลยเรียกคุณพ่อเข้าไปอธิบายให้ฟังว่าการตัดต่อรถเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็อย่างที่เห็นในรูปก็คือได้มีโอกาสเข้าไปในวังไปถวายงานไปแชร์ประสบการณ์ ช่วงต้มยำกุ้ง อยู่ดีๆ แกก็ set up ตลาดนัดคนเคยรวยขึ้นมา แล้วเราก็จำภาพได้ว่าแบบมีนักข่าวต่างประเทศมาทำข่าว ทุกคนก็เอาของมาขายกัน รถเก่า รถใหม่ จิวเวลรี่ เครื่องบิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนให้ความสนใจ ภาพจำความวิกฤตตรงนั้นน่ะจะเป็นภาพของแบบตลาดนัดคนเคยรวยมากกว่าพลอยก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เอฟเฟกกับธุรกิจโดยตรงหรอก แต่ว่าคนก็พูดถึงมากขึ้น คือชื่อเบนซ์ทองหล่อมันก็โดดเด่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติ สิ่งที่ได้เรียนรู้มาจากพ่อเนี่ยคือมันไม่ได้แบบเรียนรู้ข้อ1ข้อ2ข้อ3เนาะ มันอยู่กับแกมาทั้งชีวิตการทำงานมันก็ซึมซับมาเรื่อยๆ ทุกช่วงระยะเวลาที่ทำงานอยู่กับแกเนี่ย มันไม่ได้มีแต่ช่วงสวยหรู ช่วงที่ ต้องกัดฟันทนกับปัญหารุมเร้าจากวิกฤตเศรษฐกิจ จาก การปิดนู่นนี่นั่นกับโควิดหรืออะไรก็ตามจนมาถึงวันนี้มันก็หล่อหลอมให้เรามีความอดทนไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งบางคนก็จะมองว่าแบบเอ้ยเป็นผู้หญิงทำไหวไหมทำธุรกิจรถยนต์มันเป็นธุรกิจของผู้ชายอะไรเงี้ยแต่พอรู้สึกว่าก็พร้อมอะเจอปัญหาอะไรทุกวันนี้ก็พร้อมจะรับได้ในทุกๆเรื่อง คือจริงๆจุดเริ่มต้นมาจากที่ซอยทองหล่อนั่นแหละแต่ถ้าย้อนกลับไปจริงๆก็ไม่ใช่ซอยทองหล่อแล้วแกก็เริ่มจากที่อื่นมาก่อนเพราะว่าแกขายรถทางโทรศัพท์มาก่อนบนตึกที่ไม่มีรถโชว์สักคันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาเริ่มที่เบนซ์ทองหล่อแล้วก็อยู่ที่ซอยทองหล่อมายาวนานแต่ถามว่าจริงๆแล้วที่รามอินทราเนี่ยก็เปิดมาตั้ง 20-30 ปีอยู่แล้วแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยพอเบนซ์ทองหล่อมันก็ขยายไม่ออกนะที่ทางอะไรเงี้ยเราก็ตัดสินใจว่ามาขยายที่นี่ที่เดียวให้แบบเป็นศูนย์บริการที่ครบวงจรใหญ่โตจริงๆเบนซ์ทองหล่อก็อยู่ที่ไหนก็ได้ ความสบายใจคุณวสันต์คุณพ่อเนี่ยสร้างมาตลอดว่าชื่อเบนซ์ทองหล่อไม่เคยแบบมีประวัติเสียในเรื่องของอะไรใดๆก็ตามคือมั่นใจได้เลยว่าสบายใจที่จะมาซ่อมรถที่นี่สบายใจที่จะมาซื้อรถที่นี่ทุกวันนี้ก็จะมีลูกค้ามาเรื่อยๆว่าแบบถ้าจะซื้อรถก็จะขอซื้อกับเบนซ์ทองหล่อรู้สึกเป็นชื่อที่วางใจได้ พลอยเน้นเรื่องลูกค้าเป็นหลักเนาะเรามีคุณพ่อที่เรียกได้ว่าสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้ามาตลอดเราซื่อสัตย์กับลูกค้าการดูแลลูกค้าเก่าเป็นสิ่งสำคัญลูกค้าเก่าที่เขาซ่อมหรือเขาซื้อกับเรามาเรารู้สึกว่าอันนี้เป็น asset อะเป็นสิ่งที่มีมูลค่ากับเราเขารักเราเขาถึงซื้อกับเราเพราะงั้นการดูแลเขาก็เป็นเรื่องสำคัญที่พลอยให้ความใส่ใจในการดูแลรักษาฐานลูกค้าเก่าๆเอาไว้